ค่ะเรามาเจอหุ้นรอบดึกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้แก่แอดบีนะคะ มาเริ่มกันเลย ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ลาวสตาร์ VIP นะคะลาวสตาร์ VIP เราจะให้ทุกคนนะคะวิ่ง 4 นะ สายลูดให้ลูด5ลูด3วิน 5 6 7 จับมัดกันให้หมดเหมือนเดิมเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะเจาะให้ 3 7 6 7 4 5 นะคะ 4 5 6 6 3 7 นะคะ วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 3 นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์ VIP นะ ดาวโจนส์ VIP เราจะให้ทุกคนวิ่ง 6 ลูด 7 วิน 8 9 0 นะคะ จับมัดกันเหมือนเดิมเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะเจาะให้ 70 60 89 6 8 9 9 0 7 วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 7 นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อมาเลยนะคะ ดาวโจนส์ปกตินะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 4 วิ่ง 9 ลูด 4 วิน 5 6 7 จับมัดกันให้หมดเหมือนเดิมเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะตัวเจาะเจาะให้ 4 7 9 5 5 7 นะคะ 9 5 6 4 5 7 วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 4 นะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้แอดบีนะคะ สวัสดีค่ะ เฮงๆนะคะ